สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาซื้อ Bitcoin นะครับด้วยเงินจำนวนเพียงแค่ 10 บาทให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับว่าเงิน 10 บาทเนี่ยนะครับหรือว่าเงินค่าขนมของเราเนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้จริงหรือเปล่า นะครับซึ่งอันนี้ผมจะใช้ Exchange Bitkub นะครับในการซื้อนะครับเพราะว่าขั้นต่ำที่เขาระบุมาเนี่ยสามารถซื้อขั้นต่ำได้เพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อาจจะเป็นคนใหม่นะครับที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดคริปโตนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นราคาบิตคอยน์มันพุ่งสูงขึ้นนะครับจากที่มันลงไปต่ำอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เกือบจะ2ล้านแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นราคาก็อาจจะอดใจไม่ไหวแล้วก็อยากจะซื้อเก็บหรือว่าเก็งกำไรหรือว่าเก็บออมอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีบางกลุ่มที่แบบพูดกันนะครับว่าเฮ้ยการซื้อ Bitcoin เนี่ยถ้าจะซื้อเก็บเนี่ยนะครับต้องมีเงินเยอะนะอย่างเช่นตอนนี้ราคา Bitcoin มัน1หน่วยเนี่ยหรือว่า1 BTC เนี่ยราคามัน1.9 ล้านใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าดูราคาล่าสุดตอนนี้นะครับวันที่ 11นะครับเดือนตุลาคมใช่ไหมครับ1.9 ล้านเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องมีเงินประมาณ1.9 ล้านนะถึงจะสามารถซื้อ Bitcoin เก็บได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่าการซื้อ Bitcoin เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องมีเงินเท่ากับ1หน่วยที่มันมีก็ได้นะครับไม่ว่าเราจะมีเงิน100บาท 1,000 บาท 10,000 บาทหรือว่ามีแค่5บาท10บาทเนี่ยจริงๆมันสามารถซื้อได้ นะครับเพราะว่า Bitcoin มันเป็นเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับมันเป็นเงินที่ไม่มีลักษณะทางกายภาพนะครับมันสามารถแบ่งหน่วยหรือว่าซอยเป็นหน่วยย่อยๆได้ค่อนข้างเยอะ นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะครับมี100มี20บาทนะครับมี50บาทก็สามารถซื้อได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีเป็นล้านเท่ากับ1หน่วยของมันก็ได้ นะครับซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะมาซื้อให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากซื้อเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า มีเหตุผลอะไรนะครับทำไม Bitcoin เนี่ยนะครับราคาตั้งล้านกว่าบาทแต่ว่าเอาเงิน10บาทมาซื้อได้นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับทองคำเนี่ยทำไมเราถือเงิน10บาทไปที่ร้านทองเนี่ยนะครับทำไมเขาไม่ขายให้เราหรือว่าต้องซื้อขั้นต่ำหลักพันหลักหมื่นเป็นต้นไปอะไรแบบนี้นะครับโอเคอันนี้ผมก็มาที่ Exchange นะครับสำหรับการซื้อขายเนี่ยแล้วก็การใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีแล้วก็อยากจะต้องการสมัครนะครับผมมีคลิปสอนไว้แล้วเพราะว่าผมเคยสอนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของการสมัคร Exchange Bitkub นะครับแล้วก็จะมีคลิปสอนนะครับรวมถึงการยืนยันตัวตนด้วยนะครับว่ายืนยันตัวตนผูกบัญชีธนาคารยังไงแล้วก็โอนเงินเข้ามาเพื่อซื้อยังไงนะครับก็จะมีคลิปสอนไว้แล้วแปะไว้ที่ฝั่งขวาข้างบนนี้นะครับตัว i เนาะแล้วก็ หรือว่าใครไม่สะดวกเนี่ยจะกดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ผมจะมีคลิปแปะไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์สมัครแปะไว้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็สมัครได้เลยนะครับโอเคอันนี้ผมก็โอนเงินเข้ามาในพอร์ตแล้วนะครับอันนี้เป็นบัญชีน้องสาวผมนะครับเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็เพิ่ง confirm ไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะใช้ซื้อได้หรือเปล่านะเพราะว่าเขายังไม่ได้ตรวจสอบนั่นเองเนาะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ มาที่หน้าแรกเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวของเงินบาทใช่ไหมครับที่ต้องการจ่ายเนาะแล้วก็ Bitcoin ที่เราจะได้รับนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมียอดเงินในพอร์ตอยู่ที่ 101 ที่ผมโอนเข้ามานะครับ ผมก็กรอกไป 10 บาทนี่นะครับ มันก็บอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินไป 10 บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้ Bitcoin มาเท่านี้ นะครับเท่านี้ BTC นะครับ ซึ่งผมก็จะกดซื้อตัวนี้นะครับก็ประเภท Market Order นะครับจำนวน 10 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ 0.25% นะครับอันนี้ก็ผมจะกดที่ตกลงแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เขาบอกว่า Account เนี่ยนะครับโดนปิดกั้นนะครับ หรือว่าโดนระงับนะครับโปรดติดต่อ Support นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมทำการยืนยันตัวตนไปเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้ approve ให้ผมนั่นเองนะครับ แสดงว่าอันนี้ก็ต้องรอให้ทาง Support หรือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทำการ approve หรือว่าอนุมัติให้เรียบร้อยสมบูรณ์ก่อน นะครับแสดงว่าอันเนี้ยที่ผมเติมเงินเข้ามา100เนี่ย ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ต้องรออนุมัติก่อนนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะซื้อไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ผมก็ confirm นะว่าเงิน 10 บาทเนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อหรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มาเลื่อนมาข้างล่างก็ได้นะฮะเลื่อนมาข้างล่างเนาะแล้วกดที่ ตัวนี้นะครับ มาดูที่ศูนย์ดูแลลูกค้านะครับ แล้วก็มากดที่คำถามที่พบบ่อย นะครับสำหรับมือถือก็เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ในคอมนะครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็จอมันกว้างกว่านะครับ แล้วก็มากดที่ FAQ อีกทีนึง แล้วก็มาดูที่ข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดนะครับ มีขั้นต่ำในการฝากเงินบาทหรือว่าซื้อขายหรือไม่ลองกดเข้ามานะครับ จะมีข้อมูลนะครับ เขาอัปเดตมานะครับ อันนี้ก็ Bitkub มียอดขั้นต่ำในการฝากก็คือ 40 บาทขึ้นไปนะครับในการโอนเงินเข้าระบบนะฮะแล้วก็ส่วนในการซื้อหรือว่าขายเหรียญดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่า Dogecoin พวกนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทขึ้นไปนะครับ จะเห็นไหมครับว่า เราสามารถซื้อ Bitcoin นะครับด้วยเงินเพียงแค่ 10 บาทได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมพยายามซื้อแล้วมันซื้อไม่ได้ เพราะว่า ตัว ID ที่ผมเพิ่งเปิดมาเนี่ยนะครับ มันยังไม่ confirm หรือว่ามันยังไม่ approve นั่นเองนะครับ ก็รอเจ้าหน้าที่เขา approve แล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำการซื้อเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ยอด Bitcoin ที่เรามีเนี่ยนะครับ เงินบาทมันก็จะหายไป 10 บาทนะฮะ แล้วก็ Bitcoin ที่เราได้เนี่ย มันจะมาโชว์ที่ portfolio ตรงนี้ นะครับนี่ก็จะมีมูลค่าทั้งหมดนะครับ ว่าตอนนี้เรามีเหรียญอะไรบ้าง เช่นตอนนี้ผมมีเป็นเงินสดนะครับ เป็นเงินบาทอยู่ที่100นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าผมซื้อ Bitcoin ได้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็น BTC นะครับจำนวนที่ถือเท่ากับกี่ BTC นะครับ แล้วก็จะตีเป็นเงินบาทด้วยนะครับว่าที่เราซื้อไปเนี่ยเป็นเงินกี่บาท แล้วก็มันจะขึ้นเป็น portfolio แบบนี้ นะครับโอเคเนาะนะครับสรุปก็คือว่าวิดีโอนี้ที่ผมมาทำเนี่ยก็คือว่าเงิน 10 บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีเป็นล้านนะฮะสามารถใช้เงินไปแค่ 10 บาท 20 บาท 50 บาท100 1,000 ก็สามารถค่อยๆทยอยซื้อได้นะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยหน่วยมันย่อยนะครับมันสามารถซอยมาให้เราแล้วก็เราค่อยๆซื้อได้นะครับก็ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบทีเดียวเป็นล้านอะไรเงี้ย นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเหตุผลแล้วกันเนาะนะครับเป็นเหตุผลเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกันให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า ทำไมตัวของเงิน 10 บาทเนี่ยนะครับทำไมเงิน 10 บาทที่เราซื้อ Bitcoin เนี่ยมันสามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าทำไมไอ้เงิน 10 บาทตัวเนี้ยเวลาเราเดินไปร้านทองเนี่ย เขาไม่ขายให้เราหรือว่ามันซื้อไม่ได้นะครับเอาจริงๆมันก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมขายให้เราแหละ นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลเบื้องต้นนะครับว่าทำไมเงินเพียงแค่ไม่กี่บาทเนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้นะครับก็เพราะว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเป็นเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นดิจิตอลแล้วก็อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้นะครับ Bitcoin ก็เช่นกันนะครับมันเป็นเงินดิจิตอลที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถจับต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถเอามันมาห้อยคอนะครับหรือว่าเอามาสวมนิ้วมือหรือว่าเอามาใส่แขนเหมือนทองคำได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าพูดถึงทองคำเนี่ยนะครับลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มีตัวตนใช่ไหมครับเป็นก้อนเป็นเม็ดเป็นผงหรือว่าเป็นสร้อยตามรูปแบบที่เขาขึ้นรูปมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็จะได้มันมานะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของเงินจำนวน10 บาทเนี่ย ทำไม10 บาทมันซื้อทองคำไม่ได้นะครับเพราะว่า เราลองนึกดูถ้าเกิดว่ามีคนขายให้เรานะครับทองคำมูลค่า10 บาทเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหรือว่าน้อยมากๆเลยอาจจะเป็นแบบประมาณกระดาษบางๆแล้วก็อาจจะแบบเอาใส่กรอบให้เราอะไรอย่างเงี้ยที่มีมูลค่า10 บาทนะครับซึ่งผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะมีหน้าตาแบบไหนนะครับแต่ว่า Bitcoin เนี่ยคือลักษณะทางกายภาพมันไม่มีนะครับมันเป็นแค่ตัวเลขที่โชว์ในมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรานะครับมันอยู่ในดิจิตอลนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถแยกส่วนได้อิสระนะครับไม่ว่าเราจะซื้อด้วยเงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะได้มาเป็นตัวเลขเสมออย่างเช่นหน้าจอตรงนี้ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อไป100,000นะครับเราก็ได้มา 0.05336179 BTC หรือว่า Bitcoin อะไรเงี้ย นะครับหรือว่าเราซื้อไป1,000นะครับเราก็ได้มาเท่านี้ Bitcoin ซื้อไป10 บาทนะครับก็ได้มาเท่านี้ Bitcoin นะครับหรือว่าซื้อไป1บาทเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า Exchange ไหนเขามีขั้นต่ำให้ซื้อนะ1บาทนะครับก็จะได้มาเท่านี้ Bitcoin หรือว่า BTC เช่นกันนะครับซึ่งจะเห็นไหมครับว่าไม่ว่าเราจะซื้อด้วยเงินกี่บาทนะครับซื้อ Bitcoin ด้วยเงินกี่บาทไม่ว่าจะเป็น 100,000 1,000 10 บาทหรือว่า1บาทก็ตามเนี่ย เราจะได้เป็นตัวเลขที่โชว์ในระบบหรือว่าโชว์ใน wallet ในมือถือเราเสมอ นะครับแต่ถ้าเป็นทองคำเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อทองคำไป100,000โอเคมันอาจจะพอนึกภาพออกว่าอาจจะเป็นทองคำแท่งหรือว่าทองคำที่เป็นแท่งบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าซื้อไป1,000ก็อาจจะเป็นทองคำที่ เป็นแผ่นเล็กๆก็พอนึกภาพออกอยู่นะครับแต่พอมาเป็น10 บาทเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเฮ้ยทองคำมูลค่า10 บาทเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นแผ่นเล็กไหมเพราะว่าลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ย มันจับต้องได้นะครับเวลาเราซื้อไปเนี่ยมันต้องมีเป็นชิ้นเป็นอันถูกไหมฮะที่เราจะต้องได้รับมานะครับหรือแม้กระทั่ง1บาทเนี่ยคือแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซื้อทองคำ นะครับแต่ก็ย้อนกลับมาที่ Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นดิจิตอลนะครับเวลาเราซื้อไปเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับมันมีแค่ตัวเลขที่โชว์ใน Wallet หรือว่าในแอปพลิเคชันแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยซื้อด้วยเงินกี่บาทก็ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะฮะว่าทำไม Bitcoin เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นล้านเพื่อซื้อมันนะครับมีเงิน10 บาทก็ซื้อได้นะครับ 1,000 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาทก็ซื้อได้เช่นกันนะครับมันก็จะ แบ่งตามอัตราส่วนที่เราจ่ายเงินไปเทียบกับราคานะครับเขาก็จะซอยย่อยมาให้เราว่าเฮ้ย 1,000 บาทเนี่ยถ้าเทียบกับ1ล้านบาทตอนนี้คุณจะได้มากี่ BTC อะไรเงี้ยมันก็จะจ่ายมาให้เรา นะครับโอเคนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับว่า ทำไมเงินเพียงไม่กี่บาทเนี่ยสามารถซื้อ Bitcoin ได้ นะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อ Bitcoin นะครับด้วยเงินเพียงแค่10 บาทนะครับแต่ว่าก็ขออภัยอีกทีนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าผมซื้อไม่ได้นะครับผมไม่อยากจะเอาบัญชีหลักของผมมาใช้นะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆเลยนะครับก็ เอาบัญชีน้องสาวมาใช้ดีกว่าแต่มันเพิ่งยืนยันยังไม่สำเร็จ 100% นะครับก็เลยซื้อไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าตามข้อมูลนะครับผมแล้วก็ผมเคยซื้อมาละว่า10 บาทเนี่ยมันซื้อได้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเราสมัครใช้งานตัวของ bitkub นะครับเพราะว่าขั้นต่ำของ bitkub เนี่ยเขาสามารถซื้อให้ลูกค้าหรือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยซื้อขั้นต่ำในราคาด้วยเงินเพียงแค่10 บาทได้นะครับซึ่งเหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยสมัครแล้วก็อยากจะใช้งาน Bitkub เนี่ยเพื่อมาซื้อ Bitcoin เก็บไว้หรือว่ามาเทรดหรือว่ามาเก็งกำไรอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถสมัครตามที่ผมสอนใต้วิดีโอนี้ได้แล้วก็จะมีลิงก์ของผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยสามารถกดเข้าไปสมัครตามได้เลย นะครับ โอเควิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับหรือว่าจะกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะมาแนวคริปโตบ้างแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสนใจค่อนข้างสนใจในเรื่องคริปโตมากๆโดยเฉพาะเรื่องแบบ NFT เกม NFT พวกนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับโอเควิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ